ใส่มาซื้อของพี่น้อง ซื้อแบบของเร่งด่วนน่ะนะ อันนี้เป็นขนมให้ละให้ลูก ช็อกโกแลตให้ลูกสาว ขนมปังมันหมดน่ะนะจ้ะ มาซื้อค่ะ แล้วที่สำคัญนะพี่น้อง อันนี้นะจากถูกอยู่แล้วยิ่งลดราคา ปกติหนึ่งปอนด์ลดเหลือห้าสิบพี หนึ่งปอนด์ก็สี่สิบห้าจ้ะ บ่ถึงสี่สิบห้าหรอกจ้ะ ครึ่งปอนด์ก็ยี่สิบบาทพี่น้อง เพราะว่ามันมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของมื้อหมดอายุเพิ่นยี่สิบสองอะนะจ๊ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง เนี่ยแฮ่งถูก ใช่แล้วเอาไปสองอัน เพราะว่าผลไม้อยู่บ้านก็หลาย ลูกพลัมก็หลายนะ แต่ว่าก็อยากกินเชอร์รี่นะ ก็อร่อยเด้ค่ะ เชอร์รี่ตัวนี้ ก็ถือว่าอร่อยเนาะ นี่ อันนี้ก็ลดราคา ก็จะเอาไปต้มกินมื้อนี้เลย ก็คือมื้อนี้มันหมดอายุมื้อนี้เขาก็จะลดพี่น้อง ลด เหลืออยู่ยี่สิบบาท ปกติก็ห้าสิบบาทเนาะ นั่นแหละ มาซื้อแบบเร่งด่วน หมายถึงว่าของมื้ออื่นเนี่ยสิเป็นชุดใหญ่ อันนี้คือแบบว่ามาเบิ่งหม้อหุงข้าวนำ หม้อหุงข้าวอันเก่าน่ะ มัน มันเริ่มแตกเนาะ เขาลดราคาแบบลิตรหนึ่ง ปกติสิบ สิบห้าปอนด์เหลือสิบสองจ้ะพี่น้อง ถ้าเหลือมีอยู่สองอัน ตัวนี้เปิดแล้ว ก็เลยสิเอาตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ขาดเด้ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ตัวนี้มันมีรอยเปิดแล้ว เลยสิเอาตัวนี้ นี่หม้อหุงข้าวเพิ่น แบบของเขาอะนะ แบบลิตรหนึ่งก็พอดีค่ะ บ้านทราย เพราะว่าครอบครัวบ่ใหญ่ มีซุอย่างพี่น้อง อันนี้ slow cook slow cook ก็คือกัน สิบห้าปอนด์เนาะ มันมีสองอันหนึ่ง เออ ก็ ก็บ่เป็นหยัง นี่แหละ แบบว่าบ่อยากมาช็อปรอบ รอบเดียว มื้ออื่นน่ะมันจะหลายเกินไปนะจ๊ะ พรุ่งนี้มันจะเยอะเกินไป ก็เลยสิ ก็เลยมาอีกมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่น มื้ออื่นอีกเทื่อหนึ่ง เบิ่ง ไปหาเบิ่งก็มีแค่สองอันพี่น้อง มีสองอันแค่นั้น นอกนั้นก็เป็น slow cook อันนี้ air fry เขาเจ้า air fry ก็บ่แพงนะจ๊ะ พันสอง ของห้างมีซุอย่างพี่น้อง ของห้างก็มีทุกอย่างนี่ล่ะ ทรายก็ซื้อจากห้างมันก็จะง่าย อันนี้กาน้ำร้อน ประมาณพันห้าพันหก กาน้ำร้อนแบบนี้ก็น่ารักดี พันสองแบบนี้จ้ะ มีทุกอย่างจ้ะ ของยี่ห้อแบบว่า ยี่ห้อห้างของเขานะจ๊ะ พี่น้อง เดี๋ยวทรายให้เบิ่งพี่น้องนี่หม้อหุงข้าวเก่า นานนานนานแล้วเนาะ พี่น้อง มันมันเริ่มแตกแล้ว เริ่มหมายถึงว่าเวลาเราเปิดมันแตกมันอะไร อันนี้เป็นของจีนเราซื้อมาจาก ถ้าซื้อจากจีนนะพี่น้องมันจะแพง พูดถึงว่าร้านร้านจีนแบบนี้นะแพงกว่ากันเนาะ แต่บ่รู้ว่า ของ ห้างที่ใส่ซื้อน่ะมันจะอยู่ได้ดนบ่อันนี้อยู่ได้ดนน่ะนะจ๊ะแค่มันมันใส่ได้ได้แค่มันมีแตกใส่บ่มักนะคะพลาสติกมันแตกเดี๋ยวมันกระเด็นใส่เข่าใส่หยังเฮาใส่ก็เลยเปลี่ยนน่ะนะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะไม่มีวิดีโออะไรก็จะถ่ายวิดีโอที่เราทำหมายถึงว่ากิจวัตรประจำวันที่เราทำเนี่ยแหละเนาะวันนี้รีบไปซื้อของนี่คือ นึกขึ้นได้แล้วเรื่องเรื่องหม้อหุงข้าวนี่ว่าโอ้จะไปดูเดินดูก่อนว่ามันมันมีแบบ โอเคไหมอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะว่าวันที่ช้อปปิ้งจริงๆของเราเนี่ยมัน มันยุ่งมันมันเยอะนะนะพี่น้องคะไม่มีเวลาดูแล้วก็มันนานใจไม่ชอบเออเลยแยกซื้อ <laughs> พรุ่งนี้ไปซื้อของอีกเด้อันนี้เป็นของที่แบบว่ารีบๆที่จะซื้อแบบว่าเอาเอามากินมื้อวันนี้มื้ออื่น ช็อกโกแลตนี่เพราะเพราะว่าอะไรเพราะลูกสาวถามหาแล้วช็อกโกแลตเราหมดแล้วแม่ว่าสนางคงดีใจเนาะเมื่อวานนางก็ไม่ได้กินปกตินางกินวันละวันวันละอันเลยได้เป็นเหมือนขนมบ้านเราเนาะไปจะเปิดให้ดูว่าเขาการันตีกี่ กี่เดือนกี่ปีเนี่ยนะหมายถึงว่า รับประกันเห็นไหมจ๊ะเขาให้เก็บใบใบใบเสร็จที่เราซื้อไว้ แล้วเขารับประกันนานเท่าไหร่เนาะค่ะ มันผลิตที่นี่แหละพี่น้องคะของอังกฤษ มอริสันไอ้ดับลินดับลินเนี่ยมันอยู่ของไอ้ นอร์ทไอร์แลนด์เนาะ มันคือบ่เขียนว่าการันตี เดินปันไหนเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนค่ะมันก็จะมีเหมือนของเรา เดี๋ยวเวลาใส่หุงใส่จะเล่าสู่ฟังว่ามันโอเคไหมแล้วมันจะอยู่ได้นานไหมไอ้เก่าอันเก่านะ โอ้ยตั้งแต่ สมัยไหนสมัยไหนตั้งแต่ไมเคิลซื้อไว้ก่อนทรายมาทรายมาเนี่ย สิบสามปีแล้วนะไมเคิลมีก่อนหน้านั้นคือเขาก็เอาหุงอะนะคะเขาก็หุงเป็นบางครั้งแต่ว่านานๆทีเนี่ยเสร็จนะแต่ว่าที่ทรายมานี่สิบสามปีแล้วยังไม่ตัวนั้นน่ะยังไม่เสียเลย ยังใช้ได้แต่ว่ามันอันนั้น มันเหมือนว่าใช่ว่าแล้วมันแตกแต่ก็เลยจะเอาอันเปลี่ยนใหม่ หนึ่งลิตร เราไม่ต้องไปซื้อจากบ้านเรามาพี่น้องเพราะว่าอย่าง เพราะว่าบ้านเราน่ะ มันดีอยู่แต่ว่า สายสายปลั๊กเขาน่ะมันคนละแบบพี่น้องจ๋าถ้าซื้ออะไรแบบมาจากบ้านเราเนี่ย เรามันจะได้มาเปลี่ยนปลั๊กที่นี่เพราะปลั๊กที่อังกฤษมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ก็คือแบบซื้ออยู่นี่มันมีครบทุกอย่างอะนะพี่น้องจ๋า ดีอยู่ขนาดกระทัดรัด <laughs> หนึ่งลิตรเนี่ยพอดีพอดีเลยกับบ้านไซน่ารักดีพี่น้องคะ น่ารักดีเดี๋ยวแต่จะดูแค่นั้นว่าเขาจะการันตี เอ่อการันตี กี่ปีเดี๋ยวเด้อเอาใบเสร็จมาเบิ่ง ถูกเนาะพี่น้องถูกถูกเองใช่ไหมมันถูกมากเลยก็คือแบบว่า ดีมากใช้ได้ ไม่นานก็ถือว่าคุ้มหรอกเพราะว่ามันถูก ถูกจริงๆ ไม่เห็นเลย เราสู่ฟังว่าของต่างๆนะคะ ถ้าเป็นของแบบนี้นะเป็นของโดยเฉพาะเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยพี่น้องคะ อย่าขนหมายถึงว่าพยาขนก็ขนแต่ว่าสำหรับไส้เนี่ยบ่ขนมากเพราะว่ามันนั่นนะพี่น้องมันต่างกันในเรื่องของไอ ของ ไอปลั๊กไฟฟ้านะคะปลั๊กปลั๊กนี่สำคัญนี่ปลั๊กปลั๊กนี่เห็นบ่ จ้ะ
วันนี้ทดลองหุงแล้วจ้าหุงออกมาก็สวยดีอยู่จ้าแต่ว่าฝาแรงดันไอน้ำมันน่ะมันฝามันเหมือนกับปิดไม่ได้สนิทมากมันจะดันไอน้ำขึ้นมาปุ๊บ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 เนาะแต่ว่ามันก็หุงสวยอยู่พี่น้องกินได้คือเก่าเนาะพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า <laughs> หม้อหุงข้าวนะวันนี้